10 สิ่งเหรอ เอาจริงๆนะ
อืม
ผมก็ยังไม่รู้นะ <laughs> อย่างแรกเลยคืออยาก
<laughs>
เต็มที่อยากเก่งกว่านี้ อยากพัฒนาตัวเองแบบไม่มีวันสิ้นสุด
อืม อืม
อยากพัฒนาตัวเองได้เรื่อยๆ อยากเรียนรู้เพิ่มเติมทุกอย่างได้เรื่อยๆ แล้วก็อยากเข้าใจ
อืม
กับทุกอย่างได้มากขึ้นเรื่อยๆครับผม ที่สามอยากกินอาหารจีน <laughs> ได้ปะ
<laughs> ได้ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ช่วงนี้ชอบกินอาหารจีนครับ
อืม
ที่สี่ อยากทำให้ ที่บ้านได้สบายแล้วก็มีความสุข ครับผมคุณพ่อคุณแม่กับคนในครอบครัวได้สบายแล้วมีความสุข
อืมค่ะ
อยากให้ทุกคนรอบตัวเราอ่ะที่เราได้เจอหรือว่าได้ไปพบเจอ ทุกคนได้รับความสุขจากตัวเราได้รับความรู้สึกที่แบบว่าดี positive
อืม
positivity ตลอด ครั้งที่ได้เจอกัน อย่างที่หกอยากให้ตัวเองสามารถกินกาแฟได้เท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้นโดยที่ไม่เป็นไร <laughs> ผมชอบกินกาแฟครับผม
อืม
แต่วันนี้ก็เยอะไปนิดนึง
<laughs> เยอะสุดกี่แก้ว
โอ้5-6 แก้วอะครับตอนนี้
ต่อวัน
อย่างที่เจ็ดอยากกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนครับหายใจก็อ้วนขึ้นแล้วครับผม ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ อย่างที่แปดครับผมอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุข
อืม
ครับผมอยากให้ทุกคนพยายามดูแลตัวเองให้ดีครับผมเพราะว่า เมื่อเราผ่าวิกฤตนี้ไปได้อะแล้วเรากลับมาเจอกันจะได้พบเห็นแต่รอยยิ้ม ของกันและกัน
อืม
อย่างที่เก้าอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนอยากขอบคุณทุกคนผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่มอบโอกาสให้เราแฟนๆทุกคนที่เข้ามา support กันและกัน
อย่างที่สิบ
อย่างสุดท้ายครับผมอยากขอส่ง virtual kiss ส่งจุ๊บให้ทุกคนละกันนะครับ
เชื่อว่าคงถึงแฟนๆทุกคนแล้ว
สาธุ
<laughs>
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ